สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครูมวลชวนรีวิวกลับมาอีกแล้วนะครับผมเย่เย่ สำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆครับนี่เลยครับผมเพื่อนๆโอ้โห นะครับผม กับ Figuarts นะครับ Kamen Rider Black Sun เพื่อนๆแม่ ได้เล่นสักทีนะเพื่อนๆนะนะครับผมหลังจากที่เขาออกมาสักพักใหญ่มากๆนะครับครูมวลก็เพิ่งจะได้มีโอกาสได้จับได้สัมผัสกับเจ้า Kamen Rider Black Sun นี่แหละครับเพื่อนๆนะครับกับงาน Figuarts นะครับผมเป็นงานหนึ่งต่อสิบสองที่ เป็นงาน action figure ที่คิดว่าตอนนี้ว่าน่าจะดีที่สุดนะนะในในรูปแบบของงานหนึ่งต่อสิบสองในสายญี่ปุ่นนะเพื่อนๆนะนะครับผมกับการจุดขยับกับการทำ detail ต่างๆการลงสีต่างๆนะครับนะครับตัวนี้ก็คือเป็นงาน ที่ผมก็มองว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่แบบเป็นเป็นอีกหนึ่งลายแล้วกันเนาะที่ สเกลแล้วก็การทำงาน detail ต่างๆดีมากๆนะครับกับงาน Figuarts นะเพื่อนๆนะนี่เลยจ้าเพื่อนๆอื้อหือสวยงามนะเพื่อนๆนะ นะครับผมครูมวลไม่เคยเล่นนะครับเคยแต่ได้เห็นในในในตู้กระจกวันนี้ครูมวลได้สัมผัสกับเจ้า Black Sun ละแต่มารอดูนะครับว่าเจ้าไอ้ตั๊กแตนเหล็กเนี่ย <laughs> ไอ้ตั๊กแตนทอดกรอบตัวนี้นะครับมันจะสวยงามขนาดไหนดูในตู้เนี่ยมันก็สวยอยู่แล้วนะก็เลยอยากจะรู้ว่าพอได้จับสัมผัสจริงๆมันจะสวยขนาดไหนแล้วก็มันจะแบบ เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วขนาดไหนนะครับเดี๋ยวมารอดูกันนะเริ่มจากการดูจากแพ็กเกจก่อนเลยนะครับเพื่อนๆ packaging สวยงามนะครับภาพ artwork เท่มากนะครับผมแล้วก็ดูไปรอบๆเนี่ยนะครับมันจะมีแบบรูปแบบ การดีไซน์กล่องที่มันเป็นแบบพิเศษนะครับที่ไม่ค่อยเหมือน Figuarts ในตัวอื่นๆนะเพื่อนๆนะครับมันจะมีการแบบเนี้ยมันด้านหลังจะมีการเจาะแบบนี้ด้วยนะครับเป็นแบบพระอาทิตย์แบบอะไรนะเขาเรียกกันนะ สุริยคราสใช่ไหมครับนี่นะครับผมแล้วก็มีรูปตัวโปรโมทเจ้า Black Sun ที่แบบถ่ายออกมาได้แบบเท่โคตรนะครับโคตรเท่นะครับแล้วก็สวยมากๆด้วยนะครับ packaging สวยงามนะครับอันนี้เป็นมือหนึ่งนะเพื่อนๆนะนะครับผมเป็นมือหนึ่งนะครับที่คุณมวลได้มานะครับนี่เลยนะจ๊ะมือหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวนี้เราจะมา unbox box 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 กันนะจ๊ะว่าด้านในจะเป็นยังไง ดูแล้วไม่อยากจะแกะเลยเพื่อนๆนะครับผมแต่ก็ต้องแกะนะครับเดี๋ยวน้องจะร้อนนะครับอยู่ในกล่องมันอบมันอ้าวนะต้องเอาน้องออกมาเจออากาศประเทศไทยที่สุดแสนจะ ร้อนเผา <laughs> อ้าวยิ่งกว่าเดิม อ้าวยิ่งกว่าตอนอยู่ในกล่องอีก <laughs> นะครับผมโอเคเพื่อนเดี๋ยวเราไป unbox กันเลยเนาะนะครับเพื่อนๆเรามา unbox กันขออนุญาตใช้คัตเตอร์นะฮะครับ เอ้ยเราจะมาเฉือนกันแล้วเราจะเฉือนตรงไหนดีวะเนี่ยมันแกะตรงไหนกันวะไอ้ Figuarts รุ่นนี้อ่ะเอาเป็น มันต้องเฉือนตรงไหนอ่ะ <laughs> เดี๋ยวครูมวลก็ เสียวๆนะเนี่ยเอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะ ใช่ป่าวะอ๋อนี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ไปแล้วนะเพื่อนๆนะไปแล้วนะนะครับเราจะเฉือนเราจะไปกันแล้วนะครับเอา Black Sun ไหนออกมาดีกว่าชวับ มันต้องสองข้างเลยใช่ไหม อ่ะด้านนี้ด้วยนะครับมาเพื่อนๆไปกันเลยชวับ มาเร็วเราจะได้เล่น Black Sun แล้วแล้วแกะยังไงวะแกะเพื่อนๆแกะยังไง ผมจะต้องแกะยังไงเนี่ย อ๋อปะโถเว้ยโง่ซะละ อืมความโง่ของครูมวลเอามามามา มากันแล้วเจ้า Black Sun ชวบอืมเอาเก็บกล่องไว้นะจ๊ะ นี่เลยจ้ะเพื่อนๆอื้อหือมาแล้ว น้องออกมาแล้วเพื่อนๆนะครับผม ว้าวสวยงามบานตะไทยนะเพื่อนๆนะโอ้โหนี่ครับอะไรเพียบเลยนะครับไม่รู้อะไรต่ออะไรเต็มไปหมดนะเพื่อนๆนะโอเคเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยเราไปเอาน้องเอาออกมาก่อนนะครับว่าด้านในจะเป็นยังไงแล้วก็มันจะได้มาคุยรายละเอียดกันนะครับผม เอาโอเคเดี๋ยวเอาน้องออกมาก่อนนะสักครู่นะเพื่อนๆนะ ชุบ ปิ๊งปิ๊งมาแล้วครับเพื่อนเพื่อนโอ้โห อื้อหือเพื่อนเพื่อน โอ้ยนะครับผม ตายแล้วพระเจ้าประคุณลุนลัวนะครับผม เพื่อนเพื่อนดูความงามนะครับดูความงดงามที่อยู่ข้างหน้าผมนะครับโอ้โหตายหาแล้วนะครับอะไรมันจะสวยงามอะไรมันจะละเอียดอะไรมันจะเท่ขนาดนี้วะนะครับผมกับงาน Figuarts นะเพื่อนๆนะนะครับผมกับ Black Sun นี่โอ้โห ไอ้ตั๊กแตนทอดกรอบ <laughs> นะครับผมแหม แม่เพื่อนๆมันมันเท่จัดเลยว่ะนะครับผมอือหือเนี่ยเพื่อนๆดูดิ ไม่ว่าจะมองมุมไหนนะเห็นไหม ไม่ว่าจะมองมุมไหนเล่นมุมไหนวางยังไงมันก็โคตรเท่โคตรหล่อนะครับผมดีไซน์ตัวนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดมากๆนะครับจริงๆคุณมวลชอบดีไซน์แต่ครั้งแรกที่เห็นแล้วนะนะครับว่ามันมีความเป็นแบบว่าตะกแตนตะกแตนนะครับมันก็มีความผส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 านกับงานรุ่นเก่าที่ว่ามันเป็นอะไรนะงาน เอส ไอ ซี อะไรพวกนั้นนะใช่ไหมครับแต่ เอส ไอ ซี มันจะมีความเป็นตะกแตนจ๋ากว่านี้ใช่ไหมครับแต่อันนี้มันจะมีการแบบ ดัดแปลงให้มันดูเป็นแบบว่าเป็นแบบมีความเท่มากขึ้นแล้วนะครับแต่ยังคงเป็น texture ตั๊กแตนอะไรพวกนี้ใช่ไหมเพื่อนๆเออนะครับโอ้โหเพื่อนสวยงามจังเลยว่ะนะครับเอ้ยเท่เท่ เออไว้ตัวจริงๆมันสวยกว่าที่เราไปดูในรีวิวหรือที่เราไปเห็นจากในตู้ด้วยซ้ำนะเพื่อนๆนะนะครับมันสวยงามมากๆนะฮะเนี่ยนะครับความคงความคม อืแล้วยิ่งมันมาโดนทรงโดนสีเพื่อนๆดูดิเห็นไหม พอมันมาโดนสีโดนไฟเพื่อนๆเอ้ยโดนสีโดนไฟ โคตรแจ่ม โคตรแจ่ม แจ่มจรัสเจิดจ้าจี๊ดจ๊าดมากนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึง detail นิดหนึ่งนะครับครูมวลขออนุญาตพูดถึง detail นิดนึงนะเพื่อนๆนะนะครับผมก็ detail นะครับในภาครวมเนาะเจ้า Black Sun นะครับสวยงามมากเต็มสิบนี่ก็ให้สิบเอ็ดไปเลยนะครับเพราะว่ามันงดงามมากๆแล้วก็ละเอียดจัดเลยนะครับการลงสีเป๊ะมากนะครับผมกับงานรุ่นนี้นะเพื่อนๆนะเพราะงาน Figuarts ในมาตรฐานเขาก็สุดยอดอยู่แล้วนะครับอืมนะครับแต่ตัวนี้มันจะเป็นตัว body อ่า body ที่มันเป็น body พื้นฐานใช่ไหมครับมันไม่ได้เป็น body อ่าเจ้า สองจุดศูนย์ อะไรใช่มันจะมีความผอมอยู่ใช่ไหมฮะอ่านะครับแล้วก็จุดขยับบางจุดมันก็ยังคงแบบว่าเป็นรูปแบบแบบ แบบจะพูดยังไงดีอะเป็น body แบบปกติมันมันมันไม่ได้เป็น high grade แบบเจ้า สองจุดศูนย์ นะเนาะนะครับผมแต่แค่นี้ก็สวยขี้แตกขี้แตนแล้วนะนะครับผมคือตอนแรกๆผมก็แอบลังเลว่าเอ๊ะมันผอมๆไปเนาะนะครับแต่มันก็คงไม่มีงาน Black Sun อะไรที่เฟี้ยวเงาะขนาดนี้แล้วนะครับนอกจากงาน soft ใช่ไหมครับงาน soft ก็ออกมาเยอะนะแต่งาน soft มันก็ยืนนิ่งๆในไงมันก็ทำอะไรไม่ได้แต่นี่มัน action figure ใช่ไหมเพื่อนๆเราสามารถเอามาดัดท่าแปลงร่างกระโดดเตะนู่นนี่นั่นได้หลากหลายมากมายนะครับอุ้ยสวยงามว่ะ คุณมนก็ไม่ค่อยจะกล้าขยับเท่าไหร่นะกลัวๆเหมือนกันนะครับผมนะครับทีนี้มาดูถึงการการขยับจุดขยับนะเพื่อนๆนะ จุดขยับนี่มันก็ต้องระแวดระวังกันหน่อยนะเพราะ Figuarts นี่ก็ แม่ เขาพูดยังไงดีเขาค่อนข้างที่จะ <laughs> มีปัญหากันอยู่ทุกตัวผมเองก็ไม่อยากให้งานของผมนะครับไปเป็นตัว limited แบบนั้นกลัวเหมือนกันนะครับผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้อต่อนู่นนี่นั่นก็ก็ก็ขยับได้ปกติเลยนะก็เป็นมาตรฐานของงาน Figuarts เลยนะเพื่อนๆผมก็ไม่ค่อยกล้าขยับเด้อ <laughs> อาจจะขยับเบาๆเพื่อนๆนะก็ต้องขอโทษนะครับนะครับเพราะว่าบางทีมันติดเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ติดเกาะติดอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับมันจะมีเกาะมีอะไรมีเดือยอะไรของเขาโผล่มาเยอะเหลือเกินในตัวเนี้ยนะครับไอ้ตัวเนี้ยถ้าถามผมนะข้อเสียมันมีตรงที่ว่ามันมีไอ้ส่วนที่มันเป็นไอ้พวกน้ำหนาม แฉกๆอะไรพวกเนี้ยมันเยอะแล้วมันติดเนี่ยไอ้พวกเดือยๆที่มันโผล่ๆมาเนี่ยตามแขนตามขานะเพื่อนๆเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่ต้องระแวดระวังหน่อยเพราะว่าขยับไม่ดีก็อาจจะป๊อกแป๊กได้อันตรายอยู่นะแล้วก็ตอนที่ผมเอาน้ำยาฟุ้งฟิ้งเช็ดเนี่ยมันก็จะติดผ้าติดอะไรนะครับอืม แต่ส่วนหนึ่งที่ผมประทับใจในตัวนี้มากๆคงจะเป็นส่วนที่เป็นหัวนะครับหัวมันมันสวยมากเลยเพื่อนนะครับหัวเจ้า Black Sun เนี่ยมันเท่มากหล่อมากนะครับเขาทำออกมาได้แบบโคตรเหมือนน่ะโดยเฉพาะตรงตานะครับเพราะมันเป็น มันเป็นตาแบบไรเดอร์ใช่ไหมเพื่อนๆอือหือทำแม่งโคตรเหมือนเลยวะนะครับผมปากก็สวยนะครับดีทง detail คมปิ้งเลยตอนแรกก็แอบเก่งๆอยู่เหมือนกันนะว่าเอ๊ะหน้าเนี่ยจะมีปัญหาไหมจะทำปากมาสวยหรือเปล่าพอดูตรงนี้เพื่อนๆนะปากสวยนะ และที่สำคัญครับไอ้พวกเส้นไอ้เส้นนี่เป็นส้มๆเหลืองๆอ่ะนะครับเส้นตามแบบเนี้ยตามกล้ามเนื้อตามอะไรนี้เออมันสวยแล้วเขาไล่เฉดมาให้ด้วยนะเฮ้ยสวยว่ะแจ๋วเลยแต่ตัวนี้มันจะเป็นตัว Black Black Sun ที่เป็นเวอร์ชั่นที่ยังเป็นแบบยังไม่ได้แบบว่าพัฒนาใช่ไหมนะครับเพราะพัฒนาแล้วมันตรงอกจะมีเป็นตัวไอ้สัญลักษณ์ของ Black ใช่ไหมครับเป็นสัญลักษณ์อะไรไม่รู้จำไม่ได้ละแล้วตาก็จะเป็นสีแดงแม่ให้ถ้าเป็นตัวนั้นนะแจ่มว้าวมากแต่ตัวนี้ไอ้ตาสีนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะก็สวยนะครับเนี่ยไอ้ตาสีเทาๆเนี่ยนี่ก็สวย จนไม่รู้จะยังไงแล้วนะครับผมโอ้แล้วมันแอคท่าเฟี้ยวๆเพื่อนๆเอ้ยถ่ายรูปมันแน่นอนสำหรับตัวนี้นะ อื้อหือแจ่มว่ะแจ่ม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 แต่แถวโค้งแถวขามันจะติดหน่อยนะเพื่อนๆเด้อต้องขยับกันดีๆเนอะผมเองก็เสียวๆเหมือนกันนะขยับเล่นไปเนี่ยนะครับเอามาทำรีวิวเนี่ยโอ้โดยเฉพาะไอ้ตรงไอ้ตรงเขานั่นเพื่อนๆผมกลัวเป็นอย่างรีวิวของประเทศ เพื่อนบ้านเราจังเลยที่แบบว่าไปโดนเขาแล้วเขาก็เดินปิ้วไปนะโอ้ยถ้าเป็นผมผมทำใจไม่ได้นะใจคอไม่ดีเลยกลัวกลัวไปแบบนั้นเหมือนกันนะก็เลยแบบค่อยๆขยับนะครับกลัวเหมือนกันอ่ะโอเคทีนี้มาดูของที่เขาแถมมานะเพื่อนๆนะนะครับเดี๋ยวเอาเอาแบ็คขยับไปนิดหนึ่งนะครับแฟบโอเคของที่เขาแถมมาหูเยอะนะเพื่อนๆนะค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับก็จะมี เยอะในฐานเนี่ยนะครับก็จะมีเป็นมือนะครับมือนี่เพียบเลยนะให้เราได้เล่นได้หลากหลายเลยมือนี่นะแล้วก็ไอ้ขาตั๊กแตนที่อยู่ตรงนี้ที่แบบว่าเป็นเป็นเวอร์ชั่นแบบถอดแล้วใช่ไหมแล้วก็มีหน้าอกนะครับหน้าอกที่เป็นแบบว่ายังไม่มีขาตั๊กแตนแล้วก็มีนี่เลยครับมีดนะครับไอ้ที่เป็นเป็นมีดอะนะครับเป็นเป็นขาตั๊กแตนที่แกสะบัดมาแล้วเป็นมีดแบบชวิงเนี่ย มันคมไปหมดเลยผมกลัวกลัวว่ะ เป็นหนึ่งตัวละครที่กลัวกลัวของหักอะไรจังเลยมันมีเดือยอะไรโผล่มาเต็มไปหมดเลยนะครับน่าเสียวนะครับผมอืมอันนี้ก็เล่นกันด้วยระมัดระวังด้วยนะจ๊ะนะครับแล้วก็มีมือที่มันแบบเอาไว้แปลงร่างเอาไว้ท่าแบบแอคเฟี้ยวๆเยอะมากเลยสำหรับตัวนี้นะเพื่อนๆเพื่อนๆนะ ก็เป็นอีกหนึ่ง ตัว figure ที่ สำหรับสายไรเดอร์ก็เชื่อว่าคงต้องมี นะครับเพราะว่าผมมองว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่คุ้มเงินนะเพราะว่า detail อะไรต่างๆนี่มัน เฟี้ยวเงาะมากๆนะครับมันสวยมากเพื่อนๆนะครับแล้วก็มันละเอียดแล้วมันเท่จัดเลย โดยเฉพาะแฟนๆแบ็คเนี่ยคุณไม่มีก็คงไม่ใช่แล้วปะนะครับ แล้วก็ตอนนี้เหมือนกับว่า <coughs> มันมี part เสริมด้วยใช่ไหมที่ว่าเขาจะทำออกมาเป็นงาน third party ใช่ไหมเพื่อนๆที่เป็นหัวที่มีเปิดไฟได้ใช่ไหมครับแล้วก็มีส่วนที่เป็นหน้าอกที่มีสัญลักษณ์ของแบ็คแล้วใช่ไหมครับอืมก็มีมาให้เหมือนกันนะครับก็ เพื่อนๆใครที่ ซื้อมาแล้วก็ลองเอามาให้ชมกันบ้างก็ดีนะนะครับเอามารีวิวกันดูก็ดีก็มามันเป็นยังไงกันบ้างนะว่ามันสวยขนาดไหนยังไงนะจ๊ะนะครับแต่สำหรับคุณมงคุณมงคุณไม่ซื้อก็คงเอาแบบนี้แหละแค่นี้ก็ฟินขี้แตกขี้แตกละเดี๋ยวลองมายืนคู่กับ Shadow Moon ตัว Figuarts สองจุดศูนย์ หน่อยแซ ขอให้คุณพ่อได้มาแบบว่ายืนประชันความหล่อกันหน่อยเฮ้ยนี่เป็นไง ยืนคู่กันละโคตรหล่อเลยจ้านะครับผมแม่ Shadow Moon ตัวนี้ก็ยังคงหล่อปิ้งเหมือนเดิมนะนะครับผมเนี่ยนะครับวางคู่กันเป๊ะๆเลยเฟี้ยวเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้มัน body ใหม่เนาะมัน สองจุดศูนย์ มันก็ค่อนข้างที่จะอวบกว่านะครับแล้วมีความที่แบบว่าข้อต่อที่ดูแล้วมันมีอะไรที่มันขยับได้สนุกสนานมากกว่านะครับผมเดี๋ยวเอาน้อง Shadow Moon ออกมาก่อน อ่ะโอเคนะครับก็สำหรับงานตัวนี้นะเพื่อนๆนะนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็คงจะมีกันแล้วล่ะบางคนมีแล้วคงจนแบบว่า <laughs> ขายทิ้งไปแล้วเพราะว่าครูมวลเพิ่งจะได้จับเพิ่งจะได้เล่นนะครับเพราะว่าเพิ่งเพิ่งจะมาตามหานะครับเพิ่งจะมาได้ราคาที่แบบว่าพอที่จะรับได้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนแรกๆมันก็แรงนะเพื่อนๆเนาะนะครับผมราคาแรงอยู่เหมือนกันนะตอนแรกๆอ่ะไปเกือบไป มันเกือบไหมเกือบสามเลยอ่ะผมมองโอ้ยมันเป็นแค่ body เก่าเป็นเป็นแค่ตัว body อันนั้นนะมันมันไม่ได้เป็น body สองจุดศูนย์นะทำไมขายกันแพงจังใช่ไหมครับผมเลยโอ้โหแรงอย่างเว้ยก็เลยได้ในตัวนี้มาแบบเออให้เวลามันรอไปสักพักก็เลยได้ตัวนี้มาก็โอเคละแค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับคุณมวลแค่นี้ก็ happy มากๆแล้วโอ้ยบ้าเฮ้ยโคตรสวยเลยว่ะ ก็เอามาป้ายยาสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ยังไม่มีนะครับก็ พิจารณาจากคลิปนี้แล้วถ้ามันโดนก็จัดกันมานะครับสำหรับตัวนี้ต้องมีแล้วเพราะเดี๋ยวตอนนี้ชาร์มูลก็น่าจะใกล้มาแล้วมั้งนะครับแล้วก็มอเตอร์ไซค์เขาด้วยนะครับเพราะว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยคุณมวลว่าคุณมวลชอบนะว่าจะโดนอยู่ในงานสำหรับมอเตอร์ไซค์ส่วนชาร์มูลนี้ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าไม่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 ค่อยปลื้มตัวมันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าปลื้มมอเตอร์ไซค์ของแบ็คมันเท่โคตรเลยนะครับเป็นมอเตอร์ไซค์คาเฟ่ด้วยนะเออทรงคาเฟ่โคตรเฟี้ยวเลยนะครับผมบ้าตัวนี้มันทั้งถูกใจคุณมวลซะนี่กระไรนะครับผมก็สำหรับวันนี้คุณมวลก็จะมีของมาอวดเพื่อนๆประมาณนี้นะจ๊ะ ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe กับครูมวลชวนรีวิวด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวมารอดูนะครับว่าในครั้งหน้านะครับครูมวลจะมีอะไรมาอวดจะมีอะไรมาป้ายยาเพื่อนๆกันอีกเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ครูมวลไปแล้วจ้าสวัสดีครับบ๊ายบาย